สวัสดีครับผมพี่น้อง เดินดินถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้ต่อนกครับผม พอดีย้ายมาอยู่ทางอยุธยาครับผม มาได้หลายมื้อแล้วครับผม 3-4 มื้อ 2-3 มื้อแล้วครับผม เห็นนกป่าเข้ามาสู้นกบ้านซุมื้อครับผม แต่ก็บ่ได้ขึ้นต่อจักเทื่อครับผม มื้อนี้ว่างๆครับผม เลยเอาเจ้าขุมเงินครับผมขึ้นหัวเสาครับ พู้นครับผม หม่องหั้นเห็นนกป่าเข้ามาสู้อยู่ครับผม มาสู้อยู่เสาสายไฟนี่ ก็เลยเอานกขึ้นลองเบิ่งครับผม เจ้าขุมเงินคือเก่าครับผม ช่วงนี้ก็เวลาก็สิ 5 โมงแล้วครับผม สิบ่าย 5 โมงแล้วครับ เริ่มค่ำแล้ว นกป่าก็พอมีห่างๆครับผมแถวนี้ พอได้เล่นอยู่ครับ พอได้ล่อนกบ้านขันอยู่ บ่ทันได้ชินพื้นที่ปานใดครับผม ยังบ่ได้ฮู้หมายต่อนกครับผม ขี่รถเลาะๆเบิ่งแถวนี้ก็พอมีอยู่ครับผม นกก็กำลังปรับสภาพอากาศครับผม เปลี่ยนถิ่นครับ ก็สิเล่นบ่ทันเต็มที่ปานใดครับผม เดี๋ยวลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง ว่าสิมีนกป่าเข้ามาร่วมบ่ครับผม สำหรับเจ้าขุมเงินครับ พาเพิ่นมาจวดทางอยุธยาครับผม ติดตามเบิ่งนำกันครับผม ครับผม ตอนนี้นกป่าเข้ามาเถียงแล้วครับผม นกป่าเข้ามาเถียงเจ้าขุมเงินแล้วครับผม เจ้าขุมเงินกำลังดึงครับผม นกป่าเป็นเสียงน้อยครับผม ปั๊บนกป่ารวมแล้วครับผมพี่น้อง รวมแล้วครับผม รวมแล้วครับรวมแล้วรวมแล้ว โอ้ อ้อมหนีมาครับผมอ้อมมาพี่แล้ว โอ้คือออกมาไกลแฮะ โอ้ คือเตลิดมาเสาพี่น้อง อ๋อวนกลับไปแล้วครับผม วนกลับไปแล้ววนกลับไปแล้ว ขึ้นต้นกระถินแล้วครับผม ต้นกระถินน่ะลงแล้วครับผม นี่ครับผมนกป่า นกป่าเขาต้นกระถินน่ะลงแล้วครับผม กำลังดึงกันอยู่ครับผม โอ้ยบางหันนี่ขึ้นหัวเสาหนารุ่นเลยครับผมบางหันนี่ ยังได้จังบินออกซื่อๆ นกป่าเหียกอยู่ต้นกระถินนะลงนะครับผมพี่น้อง ครับผมอยู่กลางจอนะครับ มองหันคือจังเขารวมงามอยู่ จังได้จังบินเสด็จออกครับผม นกบ่เคยอันนี้บ่ ตื่นพะเนียดหรือจังได หรือคนเล่นมันดูว่าครับผม แต่ว่าผมกับมา 3-4 มื้อบ่สังเกตเบิ่งบ่ทันมีเห็นคนต่อนกครับแถวนี้ หรือเขาต่อจน สิเบิดแล้วบ่ต่อจนลึงแล้วบ่หรือจั่งใด เพราะว่านกก็บ่ค่อยหลายปานใดครับผม ทำเลดีครับผมแต่ว่านกบ่ค่อยหลาย หรือเขาต่อตัวดีๆไปหมดแล้วบุ เหลือ โตเหลือเลือกเขาได้บุครับนกป่า เหลือหม่องละคู่สอง หม่องละคู่หม่องละสองคู่ ห่างๆ แต่ว่าน่าจะเหนียวครับผม นกป่าตัวนี้ บ่ทันเข้าร่วมเลยครับผมนี่ เข้าต้นกฐินณรงค์แล้วเหียก นั่งเหียกเลย บ่ติงเลยครับผม เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับผม นกป่าย้ายหนีแล้วครับผม อ้ายเพิ่นย่างไปตัดกล้วยครับผม ว่าหั้นนี่ นกป่าก็เลยบินหนีครับผม บินไปพุ้น บินไปทางทิศตะวันตกครับผม แต่ว่าก็ยังเหียกอยู่ครับผม ยังดึงอยู่ บ่ฮู้ว่าสิกลับมาบ่เด้อพี่น้อง นกเขาชวาน้อย ลงกินเหยื่อครับผมนี่ เขาชวาหลายครับ สงสัยสิเป็นตัวเมียครับผม เขาชวาตัวนี้ ผมก็บ่เคยเลี้ยงครับผม นกเขาชวา อยากเลี้ยงอยู่ครับผม แต่บ่มีนกต่อครับ มีคนเอาข้าวมาให้หมาครับผม อยู่ข้างเจ้าขุมเงินนี่ครับผม ข้างถนน แถวเสาไฟนี่ครับผม ค่ำละ คนเริ่มออก ขี่รถผ่านหลายดูแล้วครับผม นกป่าก็บ่วนมาเลยครับผม ขันโยนอยู่พุ่นครับผมพุ่น อยู่ในบ้านพุ่นครับผม พูนบ้านหลังพุ่นพี่น้องไกลๆพุ่น ในป่าพุ่นพี่น้อง เจ้าขุมเงินก็เหียกเรื่อยอยู่ครับผม คือนกสิเข้ามาหรือจั่งใด นกก็น่าจะวนอยู่แถวนั้นแหละครับผม น่าจะวนอยู่แถวต้นไม้แถวนั้นแหละ นกต่อเห็นแล้วมันเหียกอยู่ครับผม แต่บ่ยอมออกมาเสาไฟเลยครับ ผมว่าคนน่าจะเล่นดู๋ครับผม คนน่าจะเล่นจนลึงแล้วครับ คิดว่า นกเหมือนคือจั่งนกมันรู้พะเนียดครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักคราวครับผม คันบ่คือก็สิเก็บนกครับผม เอานกลง มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับผม เจ้าขุมเงินก็เล่นคือเก่าครับผม เล่นดีคือเก่า แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นลงอยู่ครับผม แต่ว่าขึ้นต่อขึ้นเข้าพะเนียดก็เล่นคือเก่าครับผม มื้อนั้นแล้วเข้าเพิ่น คนผ่านไปผ่านมาดู๋ครับผม นกหยัง นกเอี้ยง นกเอี้ยงเขามาจับสายไก่ครับผมนี่ อย่าโดดใส่ค้อนเด้อ นกป่าบ่ออกมาเลยครับผม ครับผมพี่น้อง แม่นหยังละบัดนี้ ซ่อมจักรยานอยู่คราวเดียวครับผม บ่ได้เบิ่งนกครับผม โอ้ นกเอี้ยงรุมครับผมบาดนี้ พะเนียดกะลั่นครับผม โอ้ย ซ่อมจักรยานอยู่ครับผม เข่งโซ่จักรยานอยู่ บ่ได้แนมเบิ่งครับผม เผลอคราวเดียวนกเอี้ยงรุมหมดครับผม พะเนียดกะลั่นครับผม จักมันลั่นแนวใด ไปครับผม ไปเอานกลงครับผมพี่น้อง เก็บนกครับผม อ๋อ พู้น โดดเหยียบค้อนเท่านั้นเลยครับ ไปครับผม เก็บนกครับผมพี่น้อง นกเอี้ยงรุมแล้วครับผม เจ้าขุมเงิน <laughs> โดนรุมแล้วครับผม ถืกหยังบ่ล่ะ เพนียดคือลั่น แม่นถืกนกเอี้ยงบ่พี่น้อง บ่ถืก ลั่นซื่อๆ เอาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมเอานกลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผมพี่น้อง กับบรรยากาศอยุธยาครับผม นี่แหละครับผม หม่องอยู่หม่องเซาก็ได้ มีท่งไฮ่ท่งนา มีหนองน้ำธรรมชาติอยู่ครับผม ลงไปพุ้นก็แม่นหนองน้ำครับผม เอาครับผมพี่น้อง จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับผม